ผมจะเอาน้ำหวานใส่ถุงแช่ตู้เย็น แต่ยางผมหมด ผมจะไปร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อก็อยู่ไกล ผมยังมีอยู่อีกหนึ่งเทคนิค ที่จะแก้ปัญหา เวลายาง รัดถุงรัดแกงเราหมด เราใช้วิธีนี้ได้ครับ เดี๋ยวรับชมนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องวิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมก็มีไม้ตักผ้านะครับ และก็คีมนะครับ เราก็ตัดไม้ตักผ้าเราเลยนะครับ ตัดออกให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราตัดออกได้แบบนี้ เราก็ดัดไม้ตักผ้าเรา ให้เขาเท่ากันนะครับ ดัดให้เขาเท่ากัน แล้วก็เอาคีมบีบนะครับ เพราะไม้ตักผ้า แข็ง พอเราดัดได้ทรงแบบนี้ เราก็เตรียมถุงเรา เทน้ำหวานลงถุง พอเราเทน้ำหวานลงถุงได้แล้ว เราก็จับถุงขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ม้วนนะครับ ม้วนให้ได้ไปแบบนี้ เราก็นำไม้ตักผ้าเราที่เราดัดไว้ เอาเข้าแบบนี้ แล้วเราก็พันลงแบบนี้ แล้วก็เข้าแบบนี้นะครับ พอเข้าแบบนี้ได้แล้วเราจะเห็นช่องว่างใช่ไหมครับ เราก็เอาถุงเราใส่เข้าไปที่ช่องว่าง ของไม้ตักผ้า ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดึงนะครับ ให้ได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เราก็ลูดไม้แขวนเสื้อเรา นะครับ ลูดเข้ามา แล้วเราก็ดึง ดึงเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอดึงแล้วเขาก็จะเข้า ดึงเลย ไม่ต้องแรงมากหรอกครับ เราดึงเบาๆก็เข้าครับ เห็นไหมครับ พอเรา ดึงได้แบบนี้แล้ว เขาก็จะแน่น บีบก็ไม่หลุดครับ ไม่มีหยด ไม่มีหลุด เราใช้วิธีนี้มัดถุงข้าว ถุงแกง ถุงขนม ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม ขอบคุณครับ ส่วนวิธีแกะแบบนี้นะครับ เราก็นำถุงเราขึ้นมา แล้วก็ม้วน ม้วนปลาย ของถุง ม้วนนะครับม้วนไปแบบนี้นะครับ ม้วนให้เขาหดตัวลง ให้เขาเล็กลงแบบนี้ เราก็ดันเข้าไป ดันเข้าไป พอเราดันเข้าไปเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของถุง พอเราดันได้แบบนี้แล้ว เราก็ดึงออก